สวัสดีครับเนี่ยผมนะครับดาร์คฮาร์ดวันนี้เนี่ยผมเราจะมาทำการ reaction นะผมตัวของคิซึเนะเทเรล <laughs> ลิ้นพันนะครับคิซึเนะเทเลอร์นะผมของ Blox Fruits นั่นเองนะก็โอเคมาเริ่มมันเลยนะ ซึ่งก็ ไม่รู้มันคืออะไรนะ น่าจะเป็นผลใหม่หรืออะไรก็ไม่รู้นะ มันเป็น sneak peek ปล่อยออกมานะ ก็มาดูกันแล้วกันนะผมดีเสียงแป๊บนะผม โอเค ไหนดูซิ ฮะ โอ้ คิซึเนะก็คือพวกแบบจากญี่ปุ่นใช่ไหมที่แบบมีหางอ่ะ พวกจิ้งจอกเออหนุ่มนี่คือเปิดมาเหมือนถืออะไรอยู่ว่าไม่รู้นะเหมือนบอลไฟหนุ่ม อันนี้น่าเป็น skill แรกนะผมปาบอลไฟไปแล้วก็จะโจมตีใส่ศัตรูนะ ถ้า ล็อกเป้าก็น่าจะโกงมากนะเพราะเห็นมันปาไปมันจะมีอะไรวนๆอันนี้ skill 2นะผม skill 2ก็เหมือนว่าปาไปเสร็จปุ๊บมันก็จะ โอ้ เฮ้ยทำไมมันซิกแซกได้วะคุณผู้ชม อันแล้วก็นี้นะครับ skill 3นะผมชาร์จได้แล้วตู้หมู น่าแล้ววงโคตรใหญ่เลยนะ น่าเล็งง่ายมากนะผมอย่างนี้นะ แล้วก็อะไรอันนี้ skill mobility นะผม พุ่งไปข่วนนะ อ๋อ แล้วก็น่าจะ combo ต่อได้ด้วยนะผมจากสภาพนะ Blox Fruits นะผม และนี่อะไรแปลงร่างว่าช่วงนี้โซออนแม่งมาบ่อยเว้ย patch ก่อนเป็นแมมมอสรอบนี้เป็นจิ้งจอกเก้าหางนะผมหรือกี่หางก็ช่างมันนะ <laughs> เออหนุ่มโหถ้า แม่งเวอร์จัดคุณผู้ชมดูมันดี เฮ้ย คือแบบ เกิน ดูมันช้าครับช้าช้ายิงตูม อันนี้คล้ายๆเดิมนะอันนี้คล้ายๆเดิมผมเอ้ยแต่วงใหญ่ขึ้นปะหรือเท่าเดิมไม่รู้นะ แต่เท่าที่ดูผมว่าตัวนี้อาจจะผลนี้อาจจะดีแค่ว่า มัน วงกว้างหรือเปล่า เพราะว่า CC มันไม่น่าเยอะขนาดนั้นไหมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เรื่อง CC เราสามารถทดแทนด้วยพวก Fighting Style แล้วก็ ของอย่างอื่นได้เนาะ อันนี้ skill อะไรอีกวะเนี่ยโหแม่งโคตรเยอะอะ และแน่นอนนะว่าช่วงนี้ใน Gamer Robot เนี่ยหรือคนสร้าง Blox Fruits น่ะเขาจะชอบเวลาปล่อย trailer เนี่ยนะเขาจะชอบมีแบบมาทำ skill ให้ดูดีๆนะ อะไรบ้างไม่รู้นะผม โอ้ ยอดนะผมแล้ว dash นั่นน่าเป็น dash นะผม แล้วก็เดินชมจันทร์ได้ด้วยนะ ระหว่างที่ขี่นะผมหรือแปลงร่างนะ โอเคนะผมมาเรามาเข้าสู่ช่วง showcase กันดีกว่านะผม อ้าว อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ยโมลากา เอ็งโผล่มาจากไหนเนี่ย สงสัยคนสร้าง Blox Fruits เขา จะดูจูจูไคเซนนะครับแล้วไม่ เปลี่ยนอวตารเป็นมโหรากานะผมโอเคโอเค ตกใจเลยนะนึกว่าแม่งอะไรวะผลใหม่คือผลมโหรากา ผล10เงาอะไรเงี้ยนะผม นี่ครับคิซึเนะอ๋อ อย่างแรกนะผมซึ่งก็จะเป็นระบบที่ช่วงนี้เขาชอบทำนะก็คือมีเกรดข้างบนนะผมแล้วก็ มีทั้งหมด5ท่าด้วยกันนะผมตาม standard นะมาร์สูงสุด300นะผมเรียกได้ว่าก็ไม่ยากมากนะผมสำหรับมาร์300นะเราก็น่าจะเคยฟาร์มมันถึง300มันแบบ บ่อยกันอยู่แล้วนะผม skill แรก Accursed Enchantment นะผมก็พวกนี้นะเท่าที่ดูก็ โอเคนะผมมา skill แรกนะผมนี่นะผมจริงด้วยนะเป็นการยิงเนาะ เป็นการยิงนะ เอ๊ะอ๋อถ้ายิงลงพื้นมันก็จะระเบิดถ้าเกิดยิงใส่ศัตรูเลยมันก็จะไปวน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 แล้วก็ค่อยระเบิดทีหลังนะผม โอเคโอเค เฮ้ยแล้วเขามี accessory ใหม่ด้วย Fox Lamp นะผม แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้ครับ skill 2นะผมเฮ้ยเกรดเปลี่ยนเกรดสีเปลี่ยนเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมเขาวับวับอ่ะ อ๋อเนี่ยครับ skill มันซิกแซกอยู่แล้วนะ อย่างนี้ skill ดูยากนะเนี่ย คุณผู้ชมดูดิ อย่างเงี้ยคือเราเดาทางเอ้ยไม่ล็อกเหรอล็อกเป้าวะเนี่ย อ๋อไม่โนมันต้อง aim ให้โดนอยู่ดีนะอันนี้ skill 3ครับนี่ครับตอนนี้ผมคาดการณ์ไว้ว่าเป็นการชาร์จแล้วยิงระเบิดนะ อันนี้ว่ากันตามตรงถ้าเกิดเจอคนช่ำๆหน่อยเล็งให้โดนก็น่ายากนะต้องมาขึ้นอยู่กับว่ามันจะระเบิดกลางอากาศได้หรือเปล่าถ้าระเบิดกลางอากาศได้ผมว่าน่าสนใจหนุ่มแล้วก็ต้องมาดูเรื่องระยะอีกทีนะแต่จากเท่าที่ดูก็ค่อนข้างโอเคนะ ไกลอยู่หนุ่ม แต่มันจะไกลขนาดไหนก็ต้องมาค่อยว่ากันอีกทีนะ แล้ว มีท่าไหนอีกไหมเดี๋ยวรอตอนเขาแปลงร่างนะผมอีกนะนี่อันนี้ครับ skill Swift Assault อ๋อ อันนี้นะผมเป็นเอ้ย อันนี้คือเขาปิด cooldown ไว้ใช่ปะ ของจริงไม่น่าได้รัวขนาดนี้ใช่ไหม เอ้ยแต่อย่างแรกเลยต้องบอกก่อนว่าพุ่งไกลอยู่นะ แล้วก็นี่ผมเดินแบบสี่ขาด้วยนะนะผมแบบจิ้งจอกไง แล้ว มันจะไม่รัวขนาดนี้ใช่ไหม <laughs> ติดใจอย่างหนึ่งอย่ารัวอย่างนี้ด้วยในเกมจริงอ่ะไม่งั้นโอ้ใครจะสู้ได้วะ ก็กดคอมเรื่อยๆเด็ก combo ไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนี่ครับแปลงร่างนะ อ๋อ โอเคนะผม มาดูกันนะผมเนี่ยแปลงร่างแล้วก็ท่า dash นะผมอยากรู้ท่า dash มี damage ไหมเอาจริงๆคือต่อให้มัน dash มี damage มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรขนาดนั้นหรอกแต่แค่ว่าอยากรู้เฉยๆนะ เนี่ยผมกำลังสงสัยเรื่องเกจที่อยู่ข้างบนเว้ย คือผมอาจจะไปนั่งฟังไอ้อะไรมี อ๋อให้ขี่ได้คนที่ ally เฮ้ย เฮ้ย น่าสนใจนะ เออนะผม แต่ ก็น่าจะแค่เท่อย่างเดียวนะ เรื่องขี่ได้นะผม เพราะว่า เอ้ย แต่เมื่อกี้เหมือนผมเห็นเขาใช้ skill เสร็จปุ๊บ ไอ้ tail ตรงนี้มันตกลงนะ อ๋อ นี่ skill แรกนะผม เอ๊ะ skill แรกเป็นพุ่งแล้วเหรอ เอ้ย skill แรกหรือ skill อันนี้วะ เดี๋ยวนะ skill ไหนเมื่อกี้ที่เขาใช้อ่ะ คือให้ผมมานั่งแปลมันก็ได้หรอก แต่ว่า ผมต้องเปิดเสียงเบาๆนะผม เดี๋ยวแม่งไปรบกวนคลิปเกินนะ จนจะไม่ได้ยินเสียงผมเอานะผม ฉะนั้นก็เลยจะขออนุญาตไม่แปล skill ละกัน เพราะผมแม่ง ฟังไม่ได้ยินนะครับผม โอเค นี่ครับ skill หนึ่งเป็นการพุ่งนะ แล้วจับล็อกด้วยเท่าที่เห็นน่ะ ใช้จากด้านบนก็ได้นะผม เนี่ยตอนมันยกขึ้นไปนี่เราสามารถซัด skill ต่อได้นะ ถ้าเกิดแม่นๆหน่อยนะผม ไม่โดนก็ splash เหรอ แต่ splash damage ดูจะไม่น่าจะแรงขนาดนั้นนะผมมาดูเป็นแค่สเก็ตระยิบระยับนะ แต่ต้องชมอย่างหนึ่งคือเอฟเฟกต์แม่งสวยจัดนะผม เดี๋ยวนี้Blox Fruits แม่งคือแบบ เกม เรียกได้ว่าตัวเต็งอันดับหนึ่งของ Roblox จริงว่ะปัจจุบันน่ะ คือแค่ผู้เล่นก็กินขาดแล้วนะผมพวกเอฟเฟกต์อะไรอย่างงี้นะ นี่ skill 2นะผม อ๋อ เฮ้ย ผมขออะไรอีกวะเนี่ย น่าไม่มีอะไรนะ น่าจะเป็นแค่เอฟเฟกต์หลังจากการกดใช้ในอะไรนะหางที่ขึ้นมาหางสีฟ้า ผมคิดว่านะ ผมขอถอนคำพูดอย่างหนึ่งที่ว่าต่อ combo ไม่ดีผมว่าโกงเว้ยต่อ combo น่าจะลื่นพอสมควร ด้วยความที่ว่าเนี่ย สมมุติเนี่ยคุณ skill 2ยกขึ้นไปใช่ปะทุ่มเขาลงมากด skill 1ปุ๊บ เอาลงไปต่อ พอมันงัดขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ก็กดต่อ CC ต่อได้ยาวๆเผื่อๆนี่one shot combo น่าจะทำได้แบบง่ายๆเลยนะ ถามว่าถ้าเพิ่มเข้ามาจะโกงขนาดไหน ผมว่า เอ้ยนี่อะไรอะ Fox Fire Assumption อ๋อ เป็นอย่างนี้แทนนะครับ เป็นแบบกดนะ คือผมกำลังสับสน cooldown เดี๋ยวเรื่อง cooldown เราต้องมาดูกันอีกทีตอนมันเข้าเกมเลยเพราะว่า ด้วยความที่ว่านี่คือเขาปิด cooldown อยู่นะ ถ้าเปิด cooldown อยู่นี่โกงเกินนะยิงรัวขนาดนี้นะ ใครจะสู้ได้วะ <laughs> นี่ skill F นะผม Sweep Assault นะ ก็ค่อนข้างเหมือนเดิมนะผมแต่ว่าอลังการขึ้นนะครับ และที่เขาต่อ combo รัวๆนี่คืออะไรวะ ที่แบบมันพุ่งเข้าไปแล้วมันต่อยแบบฟึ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 บหรือว่าพุ่งเข้าไปแล้วกด M1 รัวๆวะ เป็นไปได้นะผม อ๋อ โอเคนะผม ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ เออ สามารถเอายัดขึ้นข้างบนได้ปะ ได้ปะถ้าเกิดทำได้นี่ สาย PvP หลายคนน่าชอบนะว่าน่ายัดศัตรูขึ้นข้างบนได้เลยนะผม ขอผมฟังนิดนึงแล้วกัน อะ เอามันเดินบนน้ำได้ อ๋อ น่าสนใจแล้วผมสามารถเดินบนน้ำได้นะ โอเค อ๋อเขาบอกว่าจะสามารถเดินบนน้ำได้เฉพาะตอนที่แปลงร่างแล้วนะ ทำไมจิ้งจอกมันเดินบนน้ำได้วะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ
Next up is going to be the Fox Lamp, but let me know in the comment section down below what you thought about this.
อันนี้ผมพยายามแปลเขาอยู่นะ ก็เงียบๆนิดนึงนะผม
Let me know in the comment section down below right now, all right? I'm trying to see if we did get it, all right? Bet, bet. So next up we have the Fox Lamp.
นี่ไง Fox Lamp โนมาอาวุธใหม่ครับอ้าวไม่ใช่เครื่องประดับเว้ยมันคือดาบใหม่โอ้ ตูม เอ้ยเอาเรื่องนะเนี่ย คือจับแล้วรวบแล้วก็ระเบิดตูม แต่ผมว่าอาจจะต่อคอมโบยากนิดนึงเพราะมันกระเด็นแล้วมันกระเด็นมั่วนะครับ ถ้าเล็งไม่แม่นนี่อาจจะหลุดคอมโบได้เลยนะ
The X move
โอเคนะผม skill 2นะ
1 in 3.
มา150นะผมจากการคาดการณ์น่าเป็นอาวุธระดับ legend นะถ้าให้เดานะ โอเคนะผมพุ่งไปแทงว่ะ โอ้ แต่ผมว่า Fox Lamp ไม่ค่อยโกงว่ะไหม มันก็แค่นี้มันก็แค่พุ่งไปแทงป่ะแล้วระยะพุ่งก็สั้นนิดเดียวถามจริงเหรอจะพุ่งโดนใครวะ เนี่ยสั้นอยู่แค่นี้
And this is
นะผม เฮ้ย โอ้ไม่ว่ะมันไม่ใช่พุ่งถ้ากดค้างอ่ะมันพุ่งก็จริงเว้ยแต่ถ้าเกิดคุณกดค้างไว้นี่คือมันจะแบบฉีดเลยนะ แต่ผมว่ามองว่าก็ยังไม่น่าโกงขนาดนั้นนะ แต่ก็ใช้ได้ครับ ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะผม น่าเก่งใช้ได้นะ
The Fox Lamp, let me know in the comment section down below what you think about this weapon and if you're going to use it, all right?
อ๋ อ
I think it looks gas. It's looking pretty strong too. I'm definitely going to use it in my future videos. Stay tuned for that.
โอเคนะผม
All right, so we also have some new accessories. They're going to look
อ๋อแล้วก็ accessory ใหม่ครับ Kitsune Ribbon นะผม
Kitsune ribbon.
อ๋อ
Yeah,
ฮะตรงไหนอ่ะ
tough, ain't it?
อ๋อข้างหลังเหรอข้างหลังป่ะตอนแรกเขามีข้างหลังป่ะ
Right now, but I'm going to showcase them anyways. We
โลโก้ยังไม่ใส่เลยนะผมข้างหลังนมข้างหลัง
in my future
ใช่ตอนแรกเขาไม่มีข้างหลังนมพอใส่เสร็จปุ๊บนี่ก็มีโผล่ข้างหลังมานะโอเค
really tough.
เป็นอารมณ์แบบอะไรซูโม่ป่ะคล้ายๆซูโม่นะผมที่เคยเห็นนะ
Character right now,
โอเคครับคลิปนี้ก็น่ามีประมาณนี้นะผมไม่อยากจะเสียเวลาคุณผู้ชมไปมากกว่านี้นะ
Mask. I'm gonna equip it right now.
อ๋อมีอันคิซึเนะแมสนะผมอ๋อนี่ครับเป็นหน้ากากแบบนี้นะผมน่าจะเคยเห็นกันอยู่นะ
All right, guys, last but not least, we also have a new special event coming out for C3 only. It's going to be a C
แล้วเวลกับไอ้เลือดนี่คืออะไรเนี่ย
the new items, you feel me? So if you want to get the new
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
exploring, find this island, do the event, and then have your fun.
เฮ้ย อะไรวะ
That's it for this video.
นี่คืออะไรอ่ะ
The new event. Hope you guys enjoy
นี่อันนี้คืออะไรศาลเจ้าสุคุนะฮะ อารามส่งซ่อนมาอะไรเงี้ย นี่คืออะไรเนี่ย
It looks visually, it looks
เกาะใหม่ผมว่าใช่เกาะใหม่ และจากที่ผมดูอัปเดตหน้าแม่งต้องเป็นอัปเดตเกี่ยวกับญี่ปุ่นทำไมรู้ป่ะเพราะอย่างแรกเลยมีคิซึเนะ มีเกาะใหม่ที่ดูจะเป็นเหมือนแบบศาลเจ้าแบบทรงญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นเว้ย ผมเพิ่งมาคิดดู Blox Fruits เนี่ยยังไม่ได้เพิ่มเกาะแบบซากุระมาเลยนะ ใช่ไหมคุณผู้ชม ตั้งแต่ที่เรามี Blox Fruits มาเรายังไม่มีเกาะแบบทรงญี่ปุ่นจ๋าๆจริงๆแบบวัฒนธรรมญี่ปุ่นจ๋าๆนะ เพราะว่าเราไล่เลยกันโลกแรกมีไหม โลกแรกไม่มีแน่ๆนะผมคิดไม่ออกนะไม่มีนะผม โลกสอง โลกสองไม่มีโลกสามไม่มีเฮ้ยอันนี้เป็นเกาะญี่ปุ่นแบบเกาะแรกของ Blox Fruits นะครับ นี่เป็นแค่การคาดการณ์นะผมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ โนผมแค่เดาเล่นๆนะผมว่าใช่ผมว่าเป็นอัปเดตญี่ปุ่นชัวร์แล้วเขาแต่งตัวเป็นมโหรากามาใบ้เราด้วยนะผม อ๋อโอเคนะครับ น่าสนใจมากนะครับผม ก็โอเคเอาเป็นว่าวันนี้ reaction ก็จบไปแล้วนะผมคิดเห็นยังไงกับอัปเดตนี้กันบ้างนะสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะผมส่วนนี้ขอตัวไปก่อนนะครับนะก็โอเคตอนนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ